องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ไปติดตามและฟังสรุปผลโครงการทำนบดินคลองบางพ่อตาพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์และเยี่ยมราษฎรผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามที่ผู้ใหญ่บ้านบางปรุขอพระราชทานเพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กปร.สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำให้ราษฎรมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคตลอดปี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือนและพื้นที่การเกษตร เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ยังช่วยชะลอการไหลลงสู่ทะเลและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวราษฎรมีรายได้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วงบ่ายไปที่โครงการอ่างเก็บน้ำคลองศรีสุขอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นกิจกรรมฝายบ้านตาวันตำบลคลองชะอุ่นอำเภอพนม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ประธานสภาตำบลคลองชะอุ่นขอพระราชทานช่วยเหลือราษฎร ปัจจุบันอยู่ระหว่างการออกแบบโครงการ ทั้งนี้คณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พิจารณาให้กรมชลประทานก่อสร้างฝายบ้านตะวันฝายบ้านแสนสุขและฝายถ้ำน้ำลอดซึ่งเป็นกิจกรรมย่อยในโครงการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำซึ่งกปร.สนับสนุนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ก่อสร้างฝายบ้านตะวันพร้อมขุดสระเก็บน้ำแล้วเสร็จและส่งน้ำให้ราษฎรพื้นที่การเกษตรตำบลคลองชะอุ่นและใกล้เคียงแล้ว ส่วนฝายบ้านแสนสุขและฝายถ้ำน้ำลอดอยู่ระหว่างการดำเนินการ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผม